Dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright.
ครับก็สวัสดีคนดูด้วยนะครับผมโทดีวันนะครับผมวันนี้นะครับก็กลับมาสู่เกม Free Fire เหมือนเดิมนั่นเองนะก็จะพูดถึงเรื่องนะครับ Lucky Royale ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผมอ้างอิงมาจากเซิร์ฟนอกเนาะ โอเคครับยังไงก่อนอื่นผมก็จะพูดถึงเรื่องสิทธิ์ขั้นสูงที่เข้ามาตอนนี้ก่อนนะครับก็จะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงแรปเปอร์นะซึ่งผมได้รีวิวของไปก่อนที่จะเข้าก่อนที่ pre-order มันจะเข้าแล้วเนาะในคลิปที่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาคลิปขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่นั่นเองนะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็น pre-order หมวกนะครับ Stay Master นะครับก็ราคา หนึ่งพัน เพชรนะครับในราคา คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสอง สองร้อยกว่าบาทนั่นเองนะอ่ะผมกดใช้เลย อ่า สำหรับหมวกนี้ก็จะมีเนี่ยฮะเห็นปะ แอล อี ดี ข้างบนเป็น แอล อี ดี เครื่องหมายต่างๆนะครับซึ่งสวยมากๆนะครับแปลกใหม่ดีนะสำหรับความคิดผมเนาะ อ่าแปลกใหม่ดีนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าสิทธิขั้นสูงของเดือนพฤศจิกายนนะครับผมแล้วก็ผมก็คลิปที่แล้วผมก็พูดถึงเรื่องสิทธิ์ของเดือนธันวาด้วยนะทุกคนอย่าลืมย้อนไปดูนะครับผมได้รีวิวของอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า ก็ตอนนี้ก็จะพูดถึงเรื่องนะครับ Lucky Royale ที่เข้ามาในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นผมจะพูดถึงเรื่องชุดก่อนอย่างแรกนะครับเป็นเซตของแขนปีศาจนั่นคือ Beast Hand นั่นเองนะอ่ะโอเคมาเลย นี่ฮะเป็นเหมือนเป็นเซตเนี่ยน่าจะเสียเพชรซื้อนะครับอันนี้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมอ้างอิงมาจากเซิร์ฟนอกเนาะผมพอดีผมไปดูของเซิร์ฟนอกมาได้เขาแบบเนี่ยดูดิทุกคนเป็นของเป็นเซตเสื้อผ้านะครับแล้วก็แขนขวาเป็นแขนของปีศาจนั่นเองนั่นเนี่ยฮะ โหเอฟเฟกต์โคตรสวยทุกคนดูดิ เห็นปะมันก็จะมีมาของชุดเนี่ยฮะเป็นชุดผู้ชายแล้วก็นี่ฮะชุดผู้หญิงนั่นเองนะคล้ายๆกันทรงเดียวกันครับทุกคน เนี่ยอ้างอิงมาจากเซิร์ฟยุโรปนั่นเองนะเซิร์ฟพวกแบบโซนดูไบอาหรับอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ผมจะทิ้ง credit ไว้ด้านล่างเนาะถ้าทุกคนแบบว่าอยากดูเพิ่มเติมอะไรก็ไปที่ ไอ จี เขาหรือว่า YouTube ของเขาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ credit ไว้ให้นะครับผม นี่ฮะก็จะเป็นเซตของชุดผู้หญิงเนาะโอเคโอ้โหสวยอะทุกคนเห็นปะ ดูดิ เห็นไหมฮะ แต่ว่าก็จะมีคาตานะใหม่เข้ามาด้วยนะทุกคน อ่าเดี๋ยวผมก็จะไปทีละขั้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นโซนของชุดผู้หญิงนะครับเนี่ยก็เลยดูกันไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเนี่ยครับผมสีชมพูนะครับแล้วก็มีเหมือนเป็นดวงตาสีแดงนะทุกคนนะผู้ชายผู้หญิงเลยนะฮะเห็นปะจะมีใส่แบบตรงตาเห็นปะตาจะเป็นสีแดงๆเห็นไหมทุกคนนี่อ่ะนี่ครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็น Lucky Royale Evo นะนั่นเองนะทุกคนเป็นซามูไรอีกแล้วเออเป็นซามูไรโคตรจะสวยนะครับนี่เป็นวิดีโอเปิดตัวนะครับของเขานะ เนี่ยโคตรเท่ทุกคน อ่าเป็นเซต EVO ของเหมือนเดิมนะทุกคนสุ่มเหมือนเดิมมีทั้งหมดสามสีนั่นเองนะ สามสีแล้วก็มีพินเขียวนะนี่ฮะก็จะประมาณนี้ทุกคน นี่ฮะเห็นปะนี่ฮะก็จะเป็นชุดของที่แพงสุดอันนี้เป็นชุดผู้ชายที่แพงสุดนะผมก็จะมีสไลด์ให้ดูนะครับนี่นะฮะเป็นเนี่ยที่แพงสุดเลยเนี่ยฮะนี่ครับเป็นชุดผู้ชาย อ่าโคตรสวยทุกคนสีม่วงชมสีม่วงแดง นี่ครับชุดผู้หญิงนะครับผมก็จะคัดมาให้ทุกคนดูแบบชัดๆมากที่สุดเท่าที่ทำได้เนาะ นี่ฮะนี่ก็เป็นชุดรองนะครับแพงรองรองลงมานะครับก็จะเป็นเนี่ยฮะโซนม่วงฟ้านะครับ อ่าโคตรสวยทุกคนดูดิเห็นไหม นะครับตู้ EVO ใหม่ที่จะกำลังจะเข้ามาเนาะอันนี้ก็จะเป็นอันที่ถูกสุดนะครับว่าจะเป็นสีเทาสีเทาดำขาว นะครับดำเทาขาวนั่นเองนะสามสีนี้นะเห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในวิดีโอนั่นเองนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอ่าไปเลย นี่ครับในส่วนของวิดีโอเนาะ นี่เห็นป่ะทุกคน โคตรสวย นี่ฮะ ผมก็คัดมาได้เท่านี้นะทุกคนจากเซิร์ฟนอกเนาะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะโอเคผมก็คัดมาได้เท่าที่จะคัดมาให้ทุกคนดูได้นะครับก็เนี่ยฮะประมาณนี้นะครับผมก็จะมีชุดกางเกงรองเท้าหมวกแล้วก็เนี่ยฮะธีมตรงตาตรงใบหน้านะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมก็จะ ให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ครับต่อมาก็จะเป็นส่วนของไอเทมต่างๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกล่องศพนะทุกคนเห็นปะ นี่ก็จะเป็นกล่องศพเนาะที่จะเข้ามาแล้วก็เนี่ยครับร่มนะครับอันนี้น่าจะเป็นอยู่ในกิจกรรมแบบ เหมือนแบบสุ่มดาบคาตานะทุกคนเนี่ยฮะมันก็น่าจะอยู่ในตู้เดียวกันอะทุกคนที่แบบคาตานะดอกไม้อันที่แล้วทองสีทองอะอันที่แล้วน่าจะสุ่มคล้ายๆกันนะทุกคน อ่าเห็นปะอันนี้ก็จะเป็นไอวอลนะครับผมน่าจะอยู่ในตู้เดียวกันหมดเลยนะครับสำหรับพวกนี้แล้วก็รวมของคาตานะด้วยนะแต่ผมจะให้ดูคาตานะท้ายคลิปเนาะทุกคน อ่านี่ฮะไอวอลยังสวยทุกคนดูดิเป็นธีมม่วงอ่ะ เออผมชอบอ่ะต่อมานะครับ ครับมาในส่วนของ เอส วี ดี อ่าโคตรเท่ทุกคนเห็นปะนี่ก็จะเป็นรูปนะครับ เอส วี ดี คร่าวๆนะครับแล้วก็สถานะปืนต่างๆนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในวิดีโอเปิดตัวนะครับ นี่สายฟ้าสีม่วงรอบปืนนะก็มีกังหันนะครับเอฟเฟกต์กังหันเห็นปะ ที่หมุนๆอยู่ไหมโคตรเท่ทุกคน อ่ายังสวยนะครับเป็นไง เนี่ยทุกคนตั้งแต่สถานะนี่ผม ก็ damage บวกสองเอ้ย damage บวกหนึ่งนะครับแล้วก็ที่เหลือนี่ผมแปลไม่ออกนะทุกคนก็ถ้าแปลได้ก็ช่วยแปลใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าสถานะปืนอะไรเนาะนี่ก็จะเป็น เอส วี ดี นะครับในโฉมใหม่เนี่ยฮะมีสายฟ้าสีม่วงรอบๆแล้วก็มีเอฟเฟกต์กังหัน ตรงกล้องนะครับนี่ก็จะเป็นปืนอีกปืนหนึ่งนะครับที่เข้ามาก็เป็นสีม่วงก็ปกตินะอันนี้ผมไม่ค่อยได้สนใจอะไรเท่าไหร่นะครับที่สนใจจริงๆก็อยู่ท้ายคลิปนั่นคือ อ่าคาตานะนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูคาตานะนะครับอันนี้ก็จะเป็น คาตานะ ที่จะเข้ามานะครับน่าอยู่ในตู้เดียวกันหมดอะทุกคนแต่ยกเว้นปืน เอส วี ดี เนาะนี่ก็จะเป็นรูปแบบของคาตานะนะครับ นี่อ่าโคตรสวยทุกคนก็อย่าลืมนะครับเป็นอะไรที่โคตรน่าเก็บเลยโคตรสวยมากๆนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็มีข้อมูลมาได้เท่านี้นั่นเองนะครับทุกคนถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะโอเคนะครับก็ยังไงก็วันนี้ผมขอตัวก่อนละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright.